ถนนสายหนึ่งที่อยู่ติดกับคลองส่งน้ำ ที่เอาไว้ใช้ในการทำไร่ทำนาของชาวบ้าน มันเป็นถนนที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย เป็นถนนที่วิ่งสวนเลนกันเท่านั้น แล้วด้วยความที่มันไม่มีบ้านเรือนผู้คน จึงค่อนข้างที่จะเปลี่ยวมากๆในตอนกลางคืน แต่นั่นมันกลับกลายเป็นถนนที่ค่อนข้างจะเหมาะแก่การมาซิ่งรถของวัยรุ่นไม่ใช่น้อยครับ ไม่ต้องมากลัวว่าชาวบ้านจะมาบ่นด่าอะไรให้ จึงได้พากันมาแว้นซิ่งแทบจะทุกคืน ตามประสาคนที่ชอบความเร็วชอบซิ่ง แล้วมันก็เป็นธรรมดานั่นแหละครับ เมื่อชอบขี่รถเร็วด้วยความประมาท มันก็อาจจะต้องมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมา ทีนี้พอได้เกิดอุบัติเหตุ มันก็อาจจะมีทั้งบาดเจ็บทั้งเสียชีวิต กลายเป็นผีฟดถนนไป รอวันที่จะได้ออกมาให้ชาวบ้านที่หลงเข้ามาถนนเส้นนี้ได้เจอได้เห็นในตอนกลางคืนต่อไป วัยรุ่นที่เคยได้ออกมาแว้นซิ่งเล่นในตอนกลางคืน กลับไปค่อยหายไปทีละคนสองคน จนกลายเป็นแทบจะไม่มีใครออกมาซิ่งเลย แซนทำงานอยู่ปราจีนบุรี ค่ำคืนนั้น เขามีธุระด่วนในต้องเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ด แม้ว่าจะไม่ชอบเดินทางกลางคืนเท่าใดนัก มันมองอะไรไม่ค่อยจะเห็น แต่ในเมื่อเลี่ยงไม่ได้ มันก็จำเป็นที่จะต้องเดินทาง พร้อมกับน้องชายที่ติดสอยห้อยตามมาตลอด สองพี่น้องต่างก็เป็นหนุ่มโสดด้วยกันทั้งคู่ ไม่ใช่ไม่มีใครเอานะครับ เพียงแต่ว่าพวกเขานั้นไม่อยากจะได้เมียก็เท่านั้นเอง ชอบใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวมันสะดวกดี อยากทำอะไรก็ทำ อยากซื้ออะไรก็ซื้อไม่มีใครว่า หลังจากที่เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเรียบร้อย ก็ออกเดินทางในทันที เดินทางกลางคืนแบบนี้ เซนรู้สึกว่าถนนข้างทาง มันค่อนข้างที่จะมืดไม่ค่อยจะสว่างตาเท่าใดนัก นี่เป็นเหตุผลหลักที่เขาไม่ชอบออกเดินทางในตอนกลางคืน เพราะมองไปทางไหนมันก็มืดมิดไปหมดเลย ดีหน่อยว่าถ้าเดินทางกลางคืนนั้น มันไม่ค่อยที่จะมีไฟแดงเยอะเท่ากลางวัน ยิ่งดึกโอกาสที่แยกต่างๆจะปิดไฟแดง มันก็มีเยอะขึ้นตาม และเมื่อไม่ต้องจอดติดไฟแดงบ่อย มันก็ทำให้เขานั้นขับรถกลับไปถึงบ้านได้เร็วกว่าเดิม แสนลงมาจากบ้านพักได้นิดหน่อย เขากับน้องชายก็พากันแวะกินข้าวขาหมูข้างทาง เห็นป้ายติดเอาไว้ว่าข้าวขาหมูอร่อยที่สุดในโลก ก็เลยอยากจะกินสักหน่อย ไม่ได้กินมานานแล้ว เขากับน้องชายก็พากันเบิ้ลคนละสองจาน จนอิ่มแป้แน่นท้อง อร่อยสมกับคำโฆษณาจริงๆ เมื่อเติมพลังงานให้กับร่างกายเรียบร้อย ก็พากันออกเดินทางต่อในทันที ค่ำคืนในการเดินทางมันยังอีกยาวไกลนั่นเอง สองพี่น้องก็พากันออกเดินทางไปเรื่อย มีแวะเข้าปั๊มข้างทางบ้าง ทีนี้พอได้ออกเดินทางเข้ามาในเขตจังหวัดภาคอีสานแล้ว พวกเขากลับได้เจอว่าถนนสายหลักนั้น มันมีการปิดช่องจราจรทำถนน มีรถสิบล้อ มีรถพ่วงค่อยๆตอดขวางถนนกันไปมากมายหลายคัน จนทำให้วัยรุ่นอย่างเขานั้นรู้สึกหงุดหงิดเหลือเกิน คิดว่าจะทำอะไรนักหนากันเนี่ย เห็นไหม มันก็เลยทำให้รถติดเลย สองพี่น้องก็เลยได้พากันเลี้ยวเข้าไปถนนเส้นใหม่ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงรถติดนั่นเอง โดยเปิด จี พี เอส นำทางไป น้องชายอย่างสินนั้นก็เป็นคนดูเส้นทางให้ แม้ว่ารถรามันไม่ค่อยจะมีนัก แต่ด้วยความที่เส้นถนนมันไม่ค่อยจะชัดนัก แล้วก็เป็นกลางคืนอีกด้วย จึงจำเป็นต้องดูถนนช่วยกัน พอได้ขับรถเข้ามาในถนนเส้นใหม่นี้ ช่วงแรกๆนั้นมันก็เป็นชุมชน มีหมู่บ้านคนมากมายอยู่หรอกครับ ก็เลยไม่ได้วังเวงน่ากลัวแต่อย่างใด มีแสงไฟข้างทางเป็นระยะระยะ แม้ว่าจะไม่มีเพื่อนร่วมทางเลยสักคัน แต่ถนนสว่างไสวขนาดนี้ มันก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะมีโจรมาดักปล้น หรือว่าจะมีพวกอดีตมนุษย์ทั้งหลาย ไฟสว่างขนาดนี้กล้าออกมาให้ได้เห็นหรือเปล่าล่ะ แต่พอรถของแสนได้เลี้ยวซ้ายไปอีกเส้นทางหนึ่ง มันกลับกลายเป็นถนนที่มืดมิด ไม่มีไฟข้างทางเลยสักดวงเดียว มีแค่แสงไฟหน้ารถของตัวเองเท่านั้น ที่ส่องให้เห็นถนนข้างหน้า เขาเปิดไฟสูงมาจะได้มองเห็นไกลๆหน่อย ยังไงก็ไม่มีรถวิ่งสวนมาอยู่แล้ว มันเป็นถนนไม่ใหญ่นัก เป็นถนนวิ่งสวนเลน ที่รถพอจะวิ่งสวนกันได้เท่านั้น แล้วด้วยความที่ค่ำคืนนั้นมันเป็นคืนเดือนหงาย เลยพอที่จะมองเห็นข้างทางได้ว่า มันเป็นทุ่งนาทั้งสองฝั่ง แล้วก็มีคลองน้ำที่วิ่งขนานกันไปกับถนนแทบจะไม่ห่างกัน เหมือนเกิดมาคู่กันอะไรแบบนั้น เมื่อต้องได้มาวิ่งอยู่บนถนนที่รู้สึกไม่คุ้นเคยแถมยังเล็กๆแบบนี้ แสนจึงไม่กล้าที่จะขับรถเร็วเท่าใดนัก เส้นถนนมันก็ไม่ค่อยชัดเจน บางช่วงก็เห็นเส้นถนน บางช่วงก็ไม่เห็นเส้นถนนเลย ดีที่ว่า มันค่อนข้างที่จะเป็นถนนเส้นตรงหลายกิโลเมตรอยู่ เลยไม่ต้องกลัวว่าจะตกถนนเมื่อไหร่ มันอาจจะมีโค้งซ้ายโค้งขวาบ้างเล็กๆในบางช่วง แต่นั่นมันก็ทำให้แสงไฟหน้ารถของเขา ได้ส่องลงไปในคลองน้ำข้างถนนด้วยนั่นเอง จึงได้รู้ว่าข้างถนนมันเป็นคลองน้ำ ตอนนั้นรถของแสนกำลังจะวิ่งออกจากโค้งโค้งหนึ่ง แสงไฟหน้ารถของเขา มันกลับได้ส่องลงไปเห็นคลองส่งน้ำ ที่ตอนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ เขาได้แต่ลดความเร็วของรถลง เพราะอยากจะรู้ว่า ผู้ชายคนนี้มายืนทำอะไรที่ข้างคลองในตอนตีหนึ่งกว่าๆแบบนี้ แล้วในระหว่างที่แสน กำลังจับตาเฝ้ามองดูผู้ชายคนนั้น พร้อมกับรถที่กำลังจะวิ่งส่องไฟไปทางอื่น น้องชายอย่างสินที่นั่งอยู่เบาะหน้าคู่กัน กลับได้พูดขึ้นมาอย่างดัง เชี่ยอะไรวะ จนแสนพี่ชายต้องรีบหันควับไปมองในทันที มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมน้องชายถึงได้พูดขึ้นมาแบบนี้ แสนเห็นสีหน้าของน้องชาย มันก็ดูตกใจไม่ใช่น้อยครับ จึงได้แต่คิดในใจว่าน้องมาเจออะไรวะ ถึงได้ทำสีหน้าแบบนั้น ทีนี้พอได้หันหน้ากลับมามองทางเดิม แสนกลับได้เห็นผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างคลอง ตอนนี้เขากลับมายืนอยู่ข้างถนนซ้ายมือ มันก็ทำเอาแสนนั้น ถึงกับดูตกใจไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ เมื่อกี้เห็นเขายืนอยู่ตรงนู้นไม่ใช่หรอ แป๊บๆกลับมาโผล่อยู่ตรงนี้เสียได้ คนอะไรจะไวขนาดนั้น น้องชายที่นั่งดูมองข้างทางเป็นเพื่อนพี่ชายมาตลอดทาง จู่ๆกลับได้เอนเบาะลงเหมือนอยากจะนอน แสนก็เลยได้รีบถามออกไป จะนอนแล้วเหรอไอ้น้องชาย ดูถนนเป็นเพื่อนพี่ก่อนสิวะ สินไม่มีอ้อมค้อมให้มันเสียเวลาคิดเองแต่อย่างใด เขาพูดออกมาอย่างหนักแน่นสั้นๆได้ใจความ ไม่ต้องมาแปลความหมายให้มันวุ่นวายอีก จะไม่นอนได้ยังไงล่ะพี่ ก็ผมเห็นผีนะสิครับ ผีวัยรุ่นในชุดสีดำ แสนได้ยินในสิ่งที่น้องชายได้ตอบ ก็อดที่จะขนลุกขึ้นมาไม่ได้ น้องมันเห็นอะไรกันแน่ ถึงได้บอกว่าตัวเองเห็นผีแบบนี้ ส่วนตัวของแสนเองนั้น เขาก็เห็นเป็นคนปกตินี่นา แม้จะใส่ชุดสีดำเหมือนอย่างที่น้องชายเห็นก็ตาม ตอนที่รถของแสนกำลังจะวิ่งผ่านผู้ชายคนนั้นไป เขาได้หันหน้าไปมอง ผู้ชายคนนั้นก็หันหน้ามองเข้ามาในรถเหมือนกัน เพียงแต่ว่าแสนนั้น มองไม่เห็นใบหน้าของคนคนนั้นเลย มันเป็นใบหน้าที่มืดๆดำๆแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ก็เลยมองเห็นได้อย่างไม่ชัดเจนเท่าใดนัก ทีนี้พอรถได้วิ่งผ่านผู้ชายคนนั้นไปแล้ว เขาก็คิดว่าคงไม่มีอะไรอีกหรอกมั้ง จากที่ได้มองเห็น ผู้ชายคนนั้นก็เหมือนคนปกติทั่วไปนี่นะ อาจจะมีความเคลื่อนไหวที่เร็วแบบผิดธรรมชาติหน่อยก็เท่านั้นเอง น้องชายอย่างศิลที่ได้เอนเบาะลงนอนก็ไม่ได้พูดอะไรขึ้นมาอีก หลับตาอยู่แบบนั้น แสนเห็นแล้วก็อดที่จะหัวเราะไม่ได้ ในใจก็คิดว่ามันไปเห็นผีที่ไหนวะ มันก็ไม่ได้มีอะไรนี่นะ แต่พอเขาได้คิดแบบนั้นจบปุ๊บ แสงไฟหน้ารถ มันกลับได้ส่องให้มองเห็นว่า มีคนเดินอยู่ข้างทางซ้ายมือ คราวนี้ คนที่เห็นเดินอยู่นั้นก็เป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะยาวมากๆรูปทรงหุ่นเอวหุ่นต่างๆมันก็ชี้ชัดว่าต้องเป็นผู้หญิงอย่างแน่นอน เขาไม่ได้คิดอะไร ผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นแฟนของผู้ชายที่ได้เห็นเมื่อกี้ก็ได้ อาจจะงอนกันเลยเดินหนีออกมาแบบนี้ แม้ว่าอีกใจหนึ่งจะคิดนะครับว่า สองคนนี้พากันขี่รถมาทำไมถนนเส้นนี้ตีหนึ่งตีสอง บ้านคนก็ไม่เห็นจะมีสักหลังนี้นะ พอรถได้วิ่งเข้าไปไกลขึ้นไกลขึ้น อยู่ดีๆ ผู้หญิงคนนั้นกลับได้หันหน้ากลับคืนมา ให้แสนได้มองเห็นอย่างชัดเจน จนเขาอยากจะถอนความคิดต่างๆขึ้นมาทั้งหมดที่ว่า ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนธรรมดานี่ เพราะใบหน้าที่เขาได้มองเห็นในตอนนี้นั้น มันเป็นใบหน้าที่มีแต่เลือดนะสิครับ แถมดวงตาของเธอ มันยังหลุดห้อยออกมานอกเบ้าอย่างน่ากลัวอีกต่างหาก ผู้หญิงคนนั้น เธอค่อยๆแหงนหน้าขึ้นมามองแสนที่กำลังขับรถวิ่งเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เขาคิดว่าทุกวินาทีที่เดินทางไปนั้น มันช่างเชื่องช้าซะเหลือเกิน ยิ่งกับภาพสโลโมชั่นที่ต้องการให้มองเห็นอย่างชัดเจน เมื่อได้มาเห็นผีที่มันน่ากลัวสักขนาดนั้นแล้ว มันก็ทำเอาแสนแทบจะหมดเปลวแรงที่จะขับรถด้วยซ้ำดีที่ว่าตัวของเขาเองในตอนนั้น ไม่ได้ขับรถมาเร็วอะไร ในใจก็อยากจะให้ผ่านผู้หญิงคนนี้ไปเร็วๆ ทีนี้พอรถของแสนได้วิ่งผ่านผู้หญิงคนนั้นไปแล้ว คราวนี้มันกลับมีอะไรบางอย่างอยู่ที่ข้างกระจกขวามือ ฝั่งที่เขาได้นั่งขับรถอยู่นั่นแหละครับ แม้ว่ามันจะเป็นมืดๆมองอะไรไม่ค่อยเห็นนัก แต่สายตาของเขานั้น กลับได้มองเห็นอะไรบางอย่างที่มันไม่ปกติ มันเหมือนกับมีเงาดำๆของอะไรบางอย่าง ลอยตีคู่มากับข้างตัวรถด้วยอยู่ตลอด อาจจะด้วยแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา เลยพอที่จะได้มองออกอยู่ จนกระทั่งรถของเขานั้น ได้วิ่งไปถึงแยกแยกหนึ่งที่เขาต้องเลี้ยวซ้าย มันก็เลยมีไฟได้เปิดสว่างอยู่ พอรถได้วิ่งเข้าไป แซนก็รีบหันไปมองกระจกมองข้าง คราวนี้ มันก็ทำให้เขาแทบช็อกเลยล่ะครับคุณผู้ฟัง เพราะแซนนั้น ได้เห็นใบหน้าของผู้หญิงคนเดิม แต่ตอนนี้เธอลอยตามข้างรถของเขามาด้วย มันก็ทำให้เขาแทบช็อกแทบจะไม่มีแรงขับรถด้วยซ้ำ รีบเลี้ยวซ้ายออกไปตามที่ จี พี เอส ได้บอก พอได้ออกมาจากถนนเส้นนั้นแล้ว ใบหน้าของผู้หญิงที่ลอยอยู่ข้างตัวรถ ที่เขาได้เห็นลอยตามมาตั้งไกล มันกลับได้หายไปแล้ว มันก็เลยทำให้แสนนั้นรู้สึกโล่งใจขึ้นมา ไม่นานเขาก็ได้วิ่งขึ้นไปบนถนนเส้นใหม่ จนได้ไปเจอปั๊มน้ำมันข้างทางที่มันมีเซเว่น แสนก็เลยได้ตัดสินใจ ขับรถเลี้ยวเข้าไปจอดเพื่อพักทำใจสักหน่อย และจะได้ถามน้องชายนี้ว่ามันเห็นอะไรกันแน่ทำไมถึงได้มีอาการแบบนี้ หลังจากที่เขากับน้องชาย ได้พากันเดินเข้าไปหาซื้อเครื่องดื่ม มาดื่มสักหน่อยแก้ง่วงแล้ว ก็พากันมานั่งอยู่หน้าเซเว่น แซนได้ถามน้องชายไปว่าเอ็งเห็นอะไรกันแน่วะถึงได้บอกว่าเห็นผี น้องชายถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า ก็ตอนที่รถได้วิ่งไปถึงโค้งๆนั้น ผมเห็นมีผู้ชายวัยรุ่นใส่ชุดสีดำยืนอยู่นะสิ แล้วพอรถได้วิ่งเข้าไปใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น ผู้ชายคนนั้นกลับได้หันหน้าคืนมา และพอได้เห็นใบหน้าของเขา มันก็ทำให้ผมมั่นใจมากว่า วัยรุ่นคนนี้ต้องเป็นผีอย่างแน่นอน เพราะใบหน้าของเขานั้นมันมีแต่เลือด แถมยังช้ำๆเละๆอีกต่างหาก เสื้อผ้าสีดำๆของเขานั้น มันก็มีอะไรแดงๆขาวๆออกมาในช่วงท้อง เลยคิดว่ายังไงซะเขาก็ต้องเป็นผีอย่างแน่นอน แล้วทีนี้พอรถได้วิ่งผ่านผู้ชายคนนั้นไปแล้ว ผมกลับได้เห็นอะไรบางอย่าง ลอยตีคู่มากับข้างกระจกรถด้วย ก็เลยได้หันหน้าไปมอง พอได้หันหน้าไปมอง มันก็เลยได้เห็นเต็มๆมันเป็นผู้ชายคนนั้น ที่ลอยตีคู่มากับข้างตัวรถด้วยนะสิ เห็นแบบนั้นใครจะไม่ตกใจ ก็เลยได้ตัดสินใจเอนเบาะลงนอนแล้วก็หลับตา เพราะไม่อยากที่จะมองเห็นอะไรที่มันน่ากลัวแบบนั้นอีก ก็รู้ว่าตัวเองจะเป็นลมหมดสติไป พอน้องชายได้เล่าออกมาแบบนั้น พี่ชายอย่างแสน ก็เลยได้เล่าสิ่งที่ตัวเองได้เห็นให้กับน้องชายได้ฟังบ้าง ซึ่งสองพี่น้องในตอนนั้น ต่างพากันตกอยู่ในอาการหวาดกลัว กับสิ่งที่พากันได้เจอได้เห็นมาเมื่อกี้ ดีที่ว่าในตอนนี้ พากันได้ออกมาจากถนนเส้นนั้นแล้ว ถึงแม้ว่าถนนบางช่วง มันจะไม่ได้มีไฟข้างทาง แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรอีก แสนกับสินสองพี่น้อง พากันเดินทางไปถึงบ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดในตอนตีห้ากว่าๆเขาเล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอให้กับพ่อกับแม่ได้ฟัง พ่อแม่ก็เลยเดินไปเอาฝ้ายผูกแขนมาผูกแขนเรียกขวัญให้กับลูกชายทั้งสองคน เพราะเราอยู่ดีๆพากันไปเจอผีแบบนี้มันไม่ดีแน่ ตอนเช้า พ่อกับแม่ก็พาไปทำบุญที่วัด ให้หลวงตาท่านช่วยรดน้ำมนต์ให้หน่อย ก่อนที่จะได้พากันไปทำธุระ ที่ได้เดินทางมาทำนั่นเอง ดีที่ว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เพราะหลายคนบอกว่าการที่ได้เจอผีเห็นผีนั้น มันหมายถึงว่าตัวของเรากำลังดวงตกนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด